สวัสดีครับ วันนี้มีโปรเจกต์ใหม่มานำเสนอเลยครับกับรถแห่ผมจะพาไปดูนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรที่อัปเดตเพิ่มเติมมาจากรุ่นก่อนๆครับ
ก็เพิ่มเติมเยอะคันเก่าที่เราทำไปคันนู้นใช่ไหมล่ะเราเห็นปัญหา
ครับ
แล้วก็มาพัฒนาคันนี้
ครับ
คันนี้ก็มีการอัปเดตใหม่หลายอย่างไม่ว่าเป็นการหมุนเบสหน้าจากคันเก่าอ่ะ8ใบใช่ไหมล่ะ 8ดอกแต่คันนี้จะอัปเดตเป็น12ดอกทำไมเป็น12ดอกเพราะว่าเราต้องการให้เบสข้างหน้าเท่ากับข้างหลัง
อืม ครับ ครับ
ข้างหลังก็เป็นเบส12ดอกใช่ไหมล่ะอันนี้ต้องเบส12ดอกการ mix เสียงง่ายมากขึ้นแล้วก็ข้างหน้าก็เบส16เหมือนเดิมนะแต่เราติดในฝั่งนู้น
ครับ แล้วนอกจากเบส12 ดอกได้ยินข่าวว่ามีกลางอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีกลางยกข้างบนอีกแต่ก่อนเลยมีกลางยื่นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้ไม่มีกลางยื่นแล้วปุ๊บเราก็สามารถใช้เบสตรงนี้หันมาได้ชนติดตรงนี้ได้เลยตรงเนี้ย
โอ้
แล้วได้ชดเชยกลางยื่นอยู่ข้างบนนู่นอยู่บนหลังคาจะเป็นกลางยื่นยกออกมาจากพื้นขึ้นมากลางยื่นแล้วก็จะเป็นสองฝั่งนะทั้งหน้า
ครับ ครับ
ทั้งหลังเลยเป็นกลางยื่นทั้งหมดแล้วข้างบนก็สามารถ ใส่คานเป็นคานแขนใส่ไฟได้เลยสำหรับคันนี้แล้วก็พาดูข้างหลังกัน
ครับ ครับอ๋อที่เห็นแตกต่างเลยคือคันนี้มีการเสริมท้ายขึ้นมา
มันต้องเสริมท้ายเพราะว่าเราต้องการให้ตู้เบสใบล่างได้ใบใหญ่เห็นไหมพื้นที่ข้างบนที่เราเคย
ครับ อืม ครับ
ตู้เบสขึ้นไปข้างบนน่ะคันนี้ไปไม่ได้แล้วเพราะว่าคันนี้จะมีหลังคาข้างบนอีกไงจะต่อจากคานนี้อีก40
ครับ อ๋อ
เซนอ่ะเอาง่ายๆหลังคาที่มีอีก40
ครับ
เซนเพราะว่าจะมีโครงพัดวางอยู่ข้างบนอีก40 เซนหรือตู้กลางเรานั่นเองทำให้ความสูงตรงนี้มันน้อยลง
ครับ ครับ
เราก็เลยชดเชยโดยการหย่อนท้ายลงมาเนี่ยโดยการหย่อนท้ายลงมาคันนี้จะมีการตัดกระสีเพราะย่นความสั้นของรถเข้าไปเพื่อให้รถดูทรงสวยงามขึ้นมาสำหรับคันนี้ถือว่าเป็นคันที่สวยงามแล้วก็รูปลักษณ์เวทีที่ใหญ่ในเวทีก็
ครับ ครับ
คันนี้ได้เวที5 เมตร 30 เซนเนี่ยส่วนเวทีเห็นไหมเนี่ย
ครับ
ในเวทีเนี่ยเวทีก็จากเสาเนี้ย ถึงเสานู้นเลยนะเวทีที่เราวางแผนไว้น่ะรูปลักษณ์เวทีคล้ายกับสูตรเก่าเราตั้งแต่งวด3
โอ้โห
ปีที่แล้ว
ครับ
3 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีห้องเครื่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะทำให้เวทีมันสูงแต่ปีเนี้ย
ครับ
เราห้องเครื่องอยู่ไว้ข้างหลัง
อ
เราไปจัดสรรือยู่ฝั่งโน้นให้เครื่องปั่นครึ่งหนึ่งแล้วก็ห้องเครื่องครึ่งหนึ่งห้องเครื่องแล้วก็มีการตีลูกแดงให้เหมือนเดิมทุกอย่างห้องเครื่องของเราจากแต่ก่อนเห็นไหมยุคเก่าจำได้ไหม
ม ครับ โอ้ ครับ
เวทีลิ้นชักออกมา แล้วก็ห้องเครื่องอยู่ตรงนี้อยู่ในเลย
ใช่ใช่ครับ
ทำให้การดูแลรักษาเครื่องมันยากดูแลน้ำยากแล้วก็
อืม
จัดเครื่องไปห้องเครื่องข้างหลังเลยสำหรับการมางานคันนี้
ก็ยังให้ความสำคัญกับการดูแล service อยู่อีกเช่นเคยครับให้มัน service ง่าย service ง่ายแล้วก็ปลอดภัย
โอ้การ สวิตนี่ถือว่าเราต้องทำทุกอย่างให้ลูกค้าใช้งานง่ายที่สุดไม่ว่าเป็นทางด้านห้องเครื่องต้องมีการน้ำได้ด้วย
ครับ ครับ
มีระบบระบายความร้อนระบบประตู
อืม
เข้าหน้าเข้าหลังประตูก็ต้องเข้าเครื่องได้ทุกอย่างไม่ใช่ว่าห้องเครื่องไปอยู่ที่ที่เราเข้าไปไม่ได้มันก็ยากเพราะว่าบางทีแห่ไปเนี่ย
อืม ครับ
คนเต้นอยู่หน้าเวทีเนี่ยเอา
ครับ
power ดับ power พัง
อื
เราจะได้เข้าไวได้สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันเวลาตรงนั้นคือสำคัญมากสำหรับรถแห่
ครับ ครับนอกจากเพิ่มฟังก์ชันแล้วเราต้องคำนวณถึงความปลอดภัยแล้วก็จุด service จุดระบายความร้อนอีกโอ้โห
ใช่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  ปาที่นี่จะพาไปดูจุดระบายความร้อนเครื่องปั่นเราเห็นไหมจากคันแรกที่เราพูดถึงประตูระบายความร้อนเครื่องปั่น
ครับ
อย่างคันนี้ เครื่องปั่นก็จะเข้าตรงนี้เนี่ยเข้าตรงนี้ใช่ไหมล่ะประตูนี่เป็น2แผ่นนะเป็น2แผ่น2บานเครื่องปั่นก็สามารถยกเข้าไปในรูนี้ได้เลย
อืม
แต่ทีนี้ได้ความสำคัญคือเนี่ยประตูระบายความร้อนเนี่ยทำไมประตูนี้สามารถเปิดได้ทำไมมันเลยเป็นประตูซ้อนประตู
ครับ
เพื่อเวลาเราแห่เราไม่จำเป็นต้องเปิดบานใหญ่เราเปิดแค่บานเล็กพอบานเล็กนี่เปิดเวลามันร้อนจะจัดค่อยเปิดก็ได้ไม่ร้อนก็ไม่เปิดก็ได้
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ทำไมเราไม่ใส่ตะแกรงถ้าใส่ตะแกรงเนี่ยน้ำเข้าแล้วลูกค้าบ่นเนี่ยถ้าใส่ตะแกืรงง่ายไหมเนี่ย
อ ม
น้ำจะเข้าไปข้างในงานของเขาใช่ไหมเข้าไปในรถเข้าไปอะไรแล้วก็โดนลูกค้าบ่นแล้วก็ต้องใส่บานเจ็ดแต่บานเจ็ดเนี่ยข้อเสียของเขาคือความร้อนลงพื้นนึกออกไหมลงพื้นแล้วก็ฝุ่นขึ้นนี่แหละบานเจ็ดเนี่ยก็ถ้าร้อนจัดอุณหภูมิข้างนอก30-40
ครับ อ๋อ ครับ
องศาแนะนำให้เปิดออกเพื่อให้ระบายความร้อนได้ไวมากขึ้นสำหรับตัวเนี้ยประตูที่ประตูห้องเครื่องเนี่ยประตูห้องเครื่อง เนี่ยห้องเครื่องแล้วก็มีประตู service เนี่ยประตู service ก็อยู่ตรงเนี้ยประตูนี้ก็ใช้ทั้งระบายความร้อน
ครับ ครับ
ใช้ทั้งขึ้นไปเปิดสวิตช์เครื่องปั่นเพราะว่าหน้าจอเครื่องปั่นอยู่ตรงนี้
ครับ
สำหรับประตูตรงเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้คือ rack power ของเราเนี่ย rack power ของเราตรงนี้ ประตูเนี้ยก็เป็นประตู service power เห็นไหมหน้าหลัง power เราสามารถเข้าได้หมด
อืม อ๋อ
นี่แหละคือจุดสำคัญมากในการเข้าถึง power เราจะพาดูข้างบนคันนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เนี่ยขึ้นมาข้างบนก็เป็นประมาณนี้จุดตรงเนี้ยเห็นไหมข้างล่างเนี่ยจะเป็นเครื่องปั่นทั้งหมดนะเนี่ยเครื่องปั่นทั้งหมด
อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องปั่น
ใช่เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ
ตรงนี้ก็
power amp
power power หน้าก็จะหันมาฝั่งนี้
power หันหน้าฝั่งนู้น
หันหน้าฝั่งนู้น
ใช่ใช่หลังหันมาฝั่งนี้แล้วก็ดูของรถออกฝั่งนู้น
อ๋อ ครับอืม
แล้วคนก็จะถามว่ามันไม่หนักข้างเดียวเหรอ
ครับ
บอกเลยว่าน้ำหนัก หนักเท่ากันทั้งสองข้างอันนี้เห็นไหมนี่ดูเวทีฝั่งนี้
อืมครับ
ดูเหล็กข้างล่างกี่ชั้น1 2 3 3ชั้นเหล็กทั้งหมดเป็นแผ่นเหล็ก
ครับโอ้
เห็นไหมชุดนี้เป็นเวทีทั้งหมดเห็นไหมในเวทียาวขนาดนี้เลยนะ
ครับก็คือตั้งแต่ตรงนู้นยาวถึงนู่นเลย
ใช่ใช่เวทียาวนู่นเลยก็ได้เวทีที่ใหญ่มากสำหรับคันนี้คันนี้เป็นคันแรกก็เป็นรูปร่างนะเห็นไหมตู้ยกข้างบนอ่ะแผ่นเหล็กอันเดียวกับข้างล่างเลยนะ
โอ้โห โอ
เพราะต้องการความแข็งแรงข้างบนเนี่ยเป็นแผ่นเหล็ก2
้ ครับ
มิลเหมือนกันตอนแรกว่าใส่ซิงค์กลัวน้ำมันขังแล้วก็ใส่แผ่นเหล็กเพื่อความแข็งแรงเลยเพราะว่าข้างหน้าถือว่าเป็นตัวที่น้ำหนักมากพอสมควรที่ว่าเป็นนั่นตู้กลางก็8
อืม ครับ
ใบหน้าหลังแล้ว
ครับ ใช่
ในลูกค้าจะเอาไฟไปวางข้างบนอีก ยังไงก็ต้องมีไฟเพราะยกคานขึ้นก็ต้องมีไฟข้างบนอยู่ดีสำหรับตรงนี้ถือว่ายากพอสมควรในการทำงาน
ครับ
ตรงนี้ที่เรารอไว้เนี่ยเพราะว่า
ครับ
จะเป็นเวทีทัดมาใส่ตรงนี้เราสั่งเขาทำทัดให้
จะเป็นทัดเลื่อนออกไปเลยใช่ไหมครับ
ไม่เป็นทัดยกเลยตอนแรกว่าจะทำเลื่อนเนี่ยกลัวเรื่องน้ำ
อ
คือทัดืเนี่ยจะมาแทนเวทีไฮดรอลิกตรงนี้เลย
ม ครับ
ทัดตีกรอบสี่เหลี่ยมเลย
แล้วก็จะยกขึ้น
รูปทัดเลยตรงนี้ยกขึ้นแล้วก็จะมีขาออกจากทัดวางด้วยต้องรอเสร็จเพราะว่าโครงทัดก็จะมาวันนี้เราก็จะใส่ให้ดูว่ามันเป็นยังไงยกทัดขึ้นมันก็จะสามารถใส่พุงใส่ไฟดูความสวยงามได้เลยคันนี้ก็ถือว่าเป็นคันต้นแบบของเราที่เราทำเลยสำหรับคันนี้
ครับ ครับ โอ้โหโปรเจกต์นี้ถือว่าอัปเดตใหม่มาหลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
โอ้เป็นโปรเจกต์ที่ยากพอสมควรนะครับเพราะว่า
ครับ
ไม่เคยมีใครทำมาก่อนงานเราทำเป็นงานแรกๆก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อย
ครับ ครับ
ปัญหาคันนี้เจอแล้วเราก็ไปแก้คันนั้นว่ามันติดขัดตรงไหนบ้าง
ครับ
หลักๆจะประมาณนั้น คือมันไม่ได้แก้อะไรมากมายหรอกมันแก้แค่จุดรับเล็กน้อยเฉยเล็กน้อยเผื่อมันยกไปตีนู่นตีนี่แล้วก็
ครับ ครับ
นำปัญหานี้ไปแก้คันนู้นได้เลย
มันก็คือมันเป็นงานสร้างด้วยครับ
ใช่ใช่
มันเป็นงานสร้างคือแรกๆมันก็ต้องมีปัญหากระจุกกระจิกแล้วเราค่อยตามไปแก้เรื่อยๆเรื่อย
ใช่ใช่ใช่แต่ประมาณนั้น
โอ้โหก็ฝากติดตามรถแห่สองคันนี้ครับอีกประมาณกี่เดือนนะครับ
ก็เดือนหน้าไปรูปไปร่างแล้วเนี่ยเดือนนี้แหละไปรูปไปร่างแล้วได้ชมยนต์โฉมแน่นอน
เดือนหน้า เดือนนี้ โอเคครับผม
เพราะว่าบริษัทเราต้องทำไม่ได้แบบพี่ว่าน่ะ
ครับ
2 เดือน3 คัน
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ